แล้วถ้าเราหาเสียงกันแบบ ให้มีแต่ให้มีแต่ให้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเองเออเองทั้งหมดคนชอบก็กรรมเวรของประเทศชาติไปแล้วกัน
เดี๋ยวไม่เป็นไรเจนจอดเขา ขอ1 นาที พี่เจมส์ขอ1 นาที
นะครับโดยเฉพาะเรื่องการค้าขาย ก็จะพยายามทำต่อไปให้ดียิ่งขึ้น ประเด็นของเราก็คือว่าคนขายกับคนซื้อไม่สมดุลกัน ของขายได้เยอะมากคนซื้อในกำลังซื้อค่อนข้างน้อยเราจะทำไงเพิ่มกำลังซื้อตรงนี้ให้มากขึ้นนะครับเพื่อจะทำให้เศรษฐกิจฐานรากเนี่ยมันดีขึ้นจะได้เกิดเงินเศรษฐกิจหมุนเวียนในพื้นที่ให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องร่วมมือกันรัฐบาลก็จะทำ ในส่วนของพ่อค้าประชาชนพี่น้องต่างก็ช่วยกันทำ เราต้องทำมันก็ตามอย่างมีสติ แล้วก็มั่นคงแข็งแรงยั่งยืนนะครับนี่คือสิ่งที่ เป็นนโยบายของรัฐของภาคเรานะครับต้องทำให้มันยั่งยืนทำชั่วครั้งชั่วคราวมันก็เหมือนเดิมนะจ๊ะ ให้อภัยเปล่าเสียงดังวันนี้ ให้อภัยนะ ขอบคุณทุกคนขอให้ทานข้าวอร่อยนะจ๊ะ
ท่านครับผลโพลที่ออกมาจะทำให้ท่านเสียกำลังใจไหมคะ
ไม่เสียหรอกไม่เสีย ก็เป็นเรื่องของประชาชนนะ
อืม
ก็เป็นเรื่องของประเทศชาติ
ค่ะ
นะว่าจะได้รับอะไรต่อไปก็แล้วแต่
หมายถึง
ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนผมไปห้ามไป อะไรกับใครไม่ได้อยู่แล้ว
ปรับแนวทางหาเสียงไหมคะวันได้
ในช่วงโค้งสุดท้ายจะต้องมีการปรับกลยุทธ์ยังไงเพื่อให้โพลมาที่หนึ่งไหมคะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคือผมมองในแง่ว่าทำยังไงให้ประชาชนเข้าใจได้เกิดความร่วมมือแล้วถ้าเราหาเสียงกันแบบ ให้มีแต่ให้มีแต่ให้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเราก็ทราบมาอยู่แล้วว่าที่ผ่านมาก็เกิดมาเยอะแยะแล้วแล้วไม่ได้อะไรกลับมาไหม ก็มีปัญหามาตลอดอ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกประเทศในโลกใบนี้เขาก็ใช้วิธีการนี้ก็คือ การดูแลเฉพาะเจาะจงนะกลุ่มรายได้เท่าไหร่ควรจะได้อะไรใช่ไหมอะไรที่ควรจะได้ทุกคนอะไรที่ควรจะได้บางคนบางรายได้เขามีหลักคิดทั้งหมดแหละคือพูดเองเออเองทั้งหมดคนชอบก็กรรมเวรของประเทศชาติไปแล้วกัน
ท่านนายกคะขณะนี้มีโพลหลายโพล